สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันอังคารในช่วงเดือนมกราคม 2564 ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายแม่หมอก็จะแบ่งออกเป็นทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้ว หรือว่ายังไม่เจอใครนะคะ สามารถดูได้ แล้วก็คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้ว แล้วก็คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าความรักในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แม่หมอก็จะพยายามอ่านให้ละเอียดที่สุด แต่การทำนายก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไป แล้วก็สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แต่อย่าได้คิดมากเด็ดขาดนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแม่หมอก็ยังรับดูดวงอยู่นะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือว่ามาเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาว่าความรักของคุณชาววันอังคารในหลายๆท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้8ดาบ The Empress 1ถ้วย The Star The Death The Sun 4ดาบ 1ดาบ 5ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ ได้พระราชาถือไม้เท้า มองว่าคนโสดในหลายๆคนที่ยังไม่เจอใครมองว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ถูกใจ จะเป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำชีวิตที่ดีของคุณได้ในหลายคนนะสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครนะคะ จะเป็นคนลักษณะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามานะคะ เป็นคนดีพอใช้ได้นะ แต่อันเนี้ยสำหรับคนคุยกันอยู่คนโสดคุยกันอยู่คบหาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ เราก็มาดูกันซิเป็นเพราะอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมองว่า มีความเป็นไปได้ว่ามีเรื่องทุกอกทุกใจกุ้มอกกุ้มใจมีปัญหามากมายเข้ามาถาโถม มีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อ คุยกันอยู่ดีๆ คนรักของคุณอาจจะห่างๆไปหรือไม่ก็บล็อกคุณไว้นะคะ ไม่ได้ติดต่อ คุณก็เลยเครียดๆนะในช่วงนี้ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มองว่าคุณ ทุกอกทุกใจหรือไม่ก็ กุ้มอกกุ้มใจในช่วงนี้นะคะ ติดต่อเขาไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะ แต่เนี้ยเราไปดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณเป็นเพราะอะไร มองว่าในหลายคนอาจจะคบหาดูใจกับคนที่เขามีคู่มีครอบครัวหรือว่ามีลูกมีเต้าอยู่แล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะ คบหาดูใจกับคนที่เขามีลูกติดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเขาอาจจะมีใครแอบอยู่ก็ได้ เพราะว่าอุปสรรคปัญหาแทนที่คุณจะมีความสุขนะ เพราะว่าได้ไพ่ที่ดี แต่กลายเป็นความทุกข์นะคะ เพราะว่าเขามีลูก และอาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่ามีผู้หญิงตั้งครรภ์ มีผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็มีเด็ก2คนน่ะ แสดงว่าเขาอาจจะมีอะไรที่แอบคุณอยู่ก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะ เพราะว่าบางคนอาจจะคุยกันไปคุยกันมาอยู่ๆดีๆ ก็เงียบหายไปนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้มองว่าคุณน่ะคิดว่า คนนี้คือคนที่ใช่คุณรักเขามากมาย ในบางครั้งอ่ะคุณทุ่มเททั้งกายและก็ใจ ลักษณะภาพไพ่มองว่าคุณน่ะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ พยายามทำดีเพื่อเขา พยายามที่จะเอาความดีชนะใจเขานะคะ เพราะว่าได้หนึ่งถ้วยอ่ะ คุณน่ะรักเขามากมายนะรักจนหมดใจเลยภาพไพ่ใบนี้นะคะ คุณก็เลยคิดว่าอยากจะให้เขารักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขานะ และอดีตที่ผ่านมามองว่าเขาให้ความหวังกับคุณนะคะ อาจจะพูดนู่นพูดนี่ให้คุณ ดูดีหรือไม่ก็ไว้ใจเขานะคะได้ไพ่เดอะสตาร์ คุณก็มีกำลังใจนะแต่มองภาพไพ่แล้วลักษณะเหมือนกับว่าคล้ายๆคนจับปลาสองมือนะคะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาลักษณะเหมือนกับว่าเขาพยายามพูดให้กำลังใจคุณนะคะ พูดให้ดูดีสวยหรูนะ ลักษณะเหมือนกับว่าได้แต่พูดนะคะแต่ยังไม่สามารถทำได้ มีแต่ความหวังแต่ความเป็นจริงยังไม่ใช่นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการมองว่าคุณต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ในหลายคนท้อจนถอดใจนะเหมือนกับว่าคบกันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะเพราะว่าได้ไพ่เดอะเดทอะ ลักษณะเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านมา มีความยืดเยื้อคลากระซังและเขาก็ไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะว่าเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนกับคุณ มองว่าคุณน่ะเหนื่อยจนท้อใจ ในบางครั้งคุณก็ต้องการที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อให้โอกาสดีๆกับตัวเองนะเพราะว่าไพ่ใบเนี้ย คุณก็เริ่มเบื่อหน่ายแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่อ่ะเขาให้แต่ความหวังให้แต่กำลังใจคุณน่ะ พูดโน่นพูดนี่ให้ดูดีนะแต่เขาก็ไม่มีอะไรดีๆให้กับคุณนะคะคล้ายๆว่าบางคนคบกันมานานแล้วอ่ะแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ คุณก็เลยต้องการสิ้นสุดนะคะ เพราะว่าอนาคตบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆเห็นไหมได้ไพ่แสงตะวันน่ะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก คุณอาจจะมีคนดีๆคนที่ใช่คนที่ถูกใจหรือว่าเขาพร้อมที่จะให้ทุกอย่างกับคุณนะคะ คุณยังมีอนาคตที่สดใสนะภาพไพ่ใบนี้นะคะ ถ้ากับคนที่คุยกันอยู่ถ้าเขารักคุณจริงเขาจะต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะว่าอนาคตคุณยังมีโอกาสสดใสนะ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะสำหรับคนคุยกันอยู่นะคะส่วนคนโสดบอกได้เลยว่า มีโอกาสที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะมีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามานะ แต่อยู่ที่ใจของคุณว่าจะเลือกใครนะคะ จะเอาคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ แต่แม่หมอแนะนำเลยว่าให้เอาคนใหม่ๆจะดีกว่านะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวว่าความรักของคุณนั้นจะมีแต่ความนิ่งเงียบแล้วก็เงียบงัน ดีไม่ดีคนรักของคุณนั้นอาจจะห่างหายไปหรือไม่ก็เงียบไปเลยนะคะ เพราะว่าไพ่สี่ดาบอะลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะมีอะไรปิดบังคุณอยู่ คุณอาจจะรู้ดีก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เขาห่างๆไปนะคะ หรือบางคนอาจจะถามคำตอบคำ หรืออาจจะติดต่อไปแต่เขาไม่ตอบรับคุณก็ได้นะ คุณก็เลยทุกข์ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนจุดมุ่งหมายของคุณ คุณก็พยายามสู้กับอุปสรรคนะ คุณพยายามทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาหาคุณนะคะ หรือว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขารักคุณ มองว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยนะ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ เพราะว่าได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ อุปสรรคปัญหาคุณสู้อยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ แต่บอกได้เลยว่าภาพไพ่ใบนี้ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้นะ เพราะว่าคุณสามารถตัดสินใจได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าความรักไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขอยู่ที่ใจของคุณนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ หวังว่าเขาจะกลับมาหาคุณหรือว่าความรักจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มองว่าคุณยืนคอตกเลยนะ คล้ายๆคนอกหักนะคะ มีความผิดหวัง เพราะว่าห้าถ้วยมีโอกาสผิดหวังนะ กับคนที่คุยกันอยู่นะคะ เหมือนกับว่าอดีตที่ผ่านมาเขาก็ทำให้คุณเสียใจนะ พอมาปัจจุบันคุณก็ยังเสียใจเช่นเดิม คุณก็ยังมีความเสียใจเช่นเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับมองว่า คุณยังมีโอกาสที่ดีนะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนดูดีนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะที่จะเข้ามานะคะ มามอบโอกาสที่ดีให้กับคุณ กับคนที่คุณคุยณปัจจุบันน่ะ มองว่าเขาอาจจะห่างๆไปหรือไม่ก็บล็อกคุณไว้ หรือถ้าไม่คุณก็เขาอาจจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แสดงว่าเขาอาจจะมีใครอื่นอยู่อีกคนก็ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนเป็นการจับปลาสองมือที่อดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะรู้ดีก็ได้นะคะ แต่ต่อไปเนี้ยแม่หมอมองว่าคุณยังมีโอกาสที่สดใสนะ แต่อยู่ที่ใจของคุณจะเลือกเองนะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยกันอยู่นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องนะว่าจะเอายังไงนะคะ ยังไงถ้าคุณมีโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็ขอให้คุณคิดและก็ตัดสินใจที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้กับตัวนะคะ แม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับ คนโสดนะคะ อันนี้เราก็ไปดูคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้7เหรียญนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า3เหรียญ พระราชาถือดาบ เมจิกเชียน10ไม้เท้า9ดาบ เดอะสตาร์2ถ้วย6ไม้เท้ามองว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวยังมีโอกาสสมหวังนะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายประสบความสำเร็จนะคะ มีชีวิตที่ดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อันนี้เรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมองว่าบางคนอาจจะรู้สึกท้อจนถอดใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่นะคะ ในบางครั้งคุณอาจจะทุ่มเททั้งกายทั้งใจแต่สิ่งที่ได้รับเหมือนกับว่าเหนื่อยเปล่านะคะหรือไม่ก็มีความว่างเปล่านะ ส่วนอุปสรรคปัญหามองว่าคุณและคู่ต่างคนต่างอีโก้สูงนะคะไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหามากมายเข้ามานะคะ หรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างอาจจะ ควบคุม control กันมากเกินไปนะเพราะว่าไพ่ใบนี้ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นธาตุไฟอ่ะ ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็ไม่ยอมกันนะคะ หรือคุณอาจจะควบคุม control เขามากไปหรือว่าเขาอาจจะ คอยควบคุมคุณก็ได้ ต่างคนต่างก็ไม่พอใจกันนะก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ ให้ระวังอารมณ์ของคุณด้วยนะ ขอให้ระวังอารมณ์ด้วยเพราะว่าค่อนข้างใจร้อนน่ะใจร้อน ใจเร็วด่วนได้อาจจะกลายเป็นปัญหานะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะ ในบางครั้งคุณก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันนะ คุณก็คิดว่าคนรักของคุณอาจจะมีคนอื่นนะคะ หรืออาจจะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสร้าง ความแตกแยกให้กับคุณแล้วก็คู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหานะ ทั้งๆความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ แต่มักจะ มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็ค่อนข้างเครียดคิดมากนะคะมีความกังวลใจอ่ะ อยากจะพูดคุยหรือว่าเคลียร์กับคู่ของคุณนะ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่าคุณและคู่เข้าใกล้กันไม่ค่อยได้นะ เข้าใกล้กันทีไรมักจะมีปัญหาทุกทีนะคะ แล้วก็มีการใช้คำพูด แล้วก็มองว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งทางวาจา ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยมีความสบายใจนะคะ มีเรื่องระหองระแหงหรือไม่ก็มีปัญหาอะไร วุ่นวายเข้ามานะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการเคลียร์พูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหากันหันหลังให้กันหรือว่าห่างๆกันไป คุณก็ต้องการที่จะติดต่อพูดคุยนะคะ ว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เมจิกเชียนน่ะ เพราะว่าในหลายคนอาจจะมีเรื่องค้างคาใจคลาคาซัง หรือไม่ก็มีอะไรที่ยังสงสัยอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะ แก้ปัญหาด้วยการพูดคุยนะ อยากจะให้เขาติดต่อหรือว่าคุณติดต่อเขาไปนะคะ บางคนอาจจะห่างไกลกัน หรือบางคนอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ไม่ค่อยพูดคุยหรือว่าไม่ค่อยเคลียร์กันนะคะ ส่วนอนาคตบอกได้เลยว่ายังมีปัญหาที่เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ปัญหาคุณจะมาเรื่อยๆนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ายิ่งสะสางเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสิ้นนะ เห็นไหมไพ่10ไม้เท้าอ่ะ มีปัญหาหนักๆเข้ามาความรักยังไม่ลงตัวนะในอนาคตนะคะ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้พยายามสะสางใบไม้อ่ะ พยายามเก็บกวาดใบไม้ แต่ยิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนะ แสดงว่าปัญหาของคุณ ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่สามารถสะสางให้เสร็จสิ้นนะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวว่าปัญหาต่างๆ จะยังไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็มีเรื่องปวดหัวอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าได้9ดาบ มองว่าคุณแบกรับปัญหาเอาไว้อะ มีเรื่องหนักอกหนักใจหรือไม่ก็มีเรื่องเครียดกุ้มอกกุ้มใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณก็เลยกลัวว่า ความรักของคุณจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามานะคะ ส่วนจุดมุ่งหมายของคุณมองว่าคุณก็ยังมีความหวังนะ คุณก็ยังมีกำลังใจให้กับตัวเองหรือไม่ก็กับคนรักนะคะ มองว่ายังมีความหวังที่ดีนะระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็สามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่เพียงแค่ว่าคุณและคู่จะต้องมีความหวังให้กันนะคะ ต่างคนต่างจะต้องเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่า คนนี้คือเป็นคู่ของคุณแล้วก็ต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างก็ยังมีความรักมีความห่วงใย ยังเอาใจใส่ดูแลกันอยู่นะ มองว่าคุณได้ไพ่เกี่ยวกับถ้วยเกี่ยวกับสองถ้วยอ่ะหมายถึงเนื้อคู่นะคะแสดงว่าคุณและคู่อ่ะ เป็นเนื้อคู่กันนะคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ยังไงก็ยังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะ ความรักความหวังของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเป็นจริงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับประสบความสำเร็จนะคะ สามารถพูดคุยเคลียร์ปรับความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความรักที่ดีวันดีคืนเกิดขึ้น ในท้ายที่สุดนะคะ มองว่าภาพไพ่ค่อนข้างดีนะ คุณไม่ต้องคิดมากไปนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความรัก ไม่ใช่ว่าจะสวยงามเหมือนอย่างโรยด้วยดอกกุหลาบเสมอไปนะ ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคบ้าง แต่คุณและคนรักจะต้อง ร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันปัญหานั้นให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเอาใจใส่ดูแล หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้ยอมกันบ้างก็เป็นการดีนะคะ เข้าอกเข้าใจกันหรือไม่ก็พยายามที่จะเห็นอกเห็นใจกันนะคะ รับรองได้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว แม่หมอก็ดีใจด้วยนะสำหรับบางคนที่หันหลังให้กันหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น ถามว่าจะมีการกลับมา return ไหม บอกได้เลยว่ามีแน่นอนนะคะ 99% นะคะ 1% ก็อยู่ที่คุณแล้วก็คนรักนะคะ บอกได้เลยว่าชัวร์นะ เพราะว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ อันนี้เราไปดูซิคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามือที่3หรือว่าความรัก ยังไม่ลงตัวเราก็มาดูกันซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Empress นะคะ 8 เหรียญ 8 ไม้เท้า Hangman The Fool พระราชาถือเหรียญ The Strength พระราชาถือถ้วย Tower The Death มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคนที่สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ มองว่าคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามานะ แต่จะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีการตัดขาดความรักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น ถ้าไม่คุณก็เขาคนนั้นนะคะ แต่คุณไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั้นจะมีโอกาสที่ดีนะคะ จะมีการกำเนิดใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ได้พบเจอคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ จะได้พบเจอคนที่เขาต้องการเริ่มต้นกับคุณนะคะ คุณจะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง มองว่าในหลายคนน่ะอาจจะคบกับคนที่เขามีเจ้าของ และคุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขามานะคะ แต่มองว่าเหนื่อยเปล่านะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาไม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยอะ และอีกอย่างหนึ่งมองว่าคุณน่ะ พึ่งพาอาศัยได้แต่ตัวเองเท่านั้นนะ แต่หวังจะพึ่งพาอาศัยเขาไม่ได้เลยนะคะ เมื่อเขาต้องการผลประโยชน์จากคุณเขาถึงจะมาหาคุณ แต่เมื่อคุณหมดผลประโยชน์เขาก็จากไปนะคะทำให้คุณเสียใจ และสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะ มีคนมาหมายปองคุณหรือว่ามีคนมามองคุณเยอะนะ มีคนมาชอบคุณเยอะนะคะ เพราะว่าได้8ไม้เท้าอะในขณะนี้คุณอยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะ คุณจะอยู่อย่างนี้ต่อไป หรือว่าจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง มีคนเข้ามาชื่นชอบคุณเยอะ แต่คุณเองมากกว่าที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ หรือไม่ก็สร้างกำแพงให้กับตัวเองอะ มีคนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มคุณเยอะนะ แต่อยู่ที่คุณมากกว่าจะตัดสินใจนะคะ ในขณะนี้มองว่าคุณกำลังใช้เวลาอยู่นะ กำลังให้โอกาสเขาด้วย แล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะ จะอยู่หรือว่าจะไป ส่วนสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมามองว่าคุณน่ะจมปักอยู่กับความทุกข์มากกว่านะ หาความสุขความสบายใจไม่ได้เลยนะคะ คุณน่ะรักเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ โดยที่เขาไม่สนใจคุณน่ะ คุณก็ต้องอยู่กับความทุกข์อึดอัดอัดอั้นตันใจ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ และต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ สิ่งที่ผ่านมาคุณมีแต่ความทุกข์ความทรมานใจนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ และสิ่งที่คุณต้องการเริ่มต้นใหม่เพื่อโอกาสใหม่ๆ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าได้เดอะฟูลอะ มองว่าคุณนะมองการไกลนะ ถึงคบเขาไปคนเนี้ย คนที่คุณคบอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาก็ไม่มีอะไรดีๆให้กับคุณนะคะ และแถมเขาก็ไม่สนใจคุณด้วยอ่ะ คุณก็เลยต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ เผื่อจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนด้านอนาคตบอกได้เลยว่า มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นคนที่มีเงินมีทองมีฐานะมั่นคงมั่งคั่ง จะเข้ามาดูแล take care คุณ แล้วก็มาอุปถัมภ์คุณนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่มั่นคงมอบให้คุณนะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่อะคุณก็ยังอาลัยอาวรณ์กับเขาคนนั้นนะคะ มองว่าคุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้อะคุณมีความรักแล้วก็มีความผูกพันกับเขา ก็เลยกลายเป็นว่าตัดโอกาสตัวเองนะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าคุณเนี่ยจะแพ้ใจตัวเองนะคะ ภายนอกของคุณน่ะลักษณะเหมือนกับว่าเข้มแข็งนะแต่จริงๆใจของคุณอ่อน กลัวว่าเขาจะมาง้อคุณคุณก็ใจอ่อนทุกทีนะคะ กลายเป็นว่าคุณปิดกั้นโอกาสดีๆที่เข้ามานะ คนที่ปิดกั้นโอกาสตัวเองมากกว่านะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะสร้างกำแพงให้กับตัวเองอะ เมื่อมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณหลายคน ก็กลายเป็นว่าหมดโอกาส เพราะเขาเห็นว่าคุณน่ะมีคนที่คุณรักหรือว่ามีคนที่คบหาดูใจอยู่แล้วเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณก็เลยกลัวว่าคุณจะใจอ่อนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาลักษณะเหมือนกับว่าเขานึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณจะคิดยังไงนะคะ ส่วนจุดมุ่งหมายของคุณน่ะ คุณมีจุดมุ่งหมายว่าจะมีใครสักคนที่เขา รักคุณอย่างแท้จริงที่จะเข้ามานะคะ ยังไงมีแน่นอนนะมีคนสนใจคุณเยอะเลยนะคะ ทั้งคนธาตุดินมังกรพฤษภกันคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีสิงห์ ส่วนคนที่คุณคุยอยู่ทุกวันเนี้ย หรือว่ากำลังคบเขาอยู่ทุกวันเนี้ยเขามีสถานะที่ไม่ชัดเจนให้กับคุณนะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่าเขารักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพันเขาไม่ต้องการให้คุณผูกมัดกับเขานะ เพราะมองว่าคุณน่ะอยากจะมีลูกมีเต้ากับเขาแต่เขาไม่ต้องการนะคะแล้วเขาก็เงียบหายไปอ่ะ คุณก็เกิดความเสียใจนะว่าจะเอายังไงเขารักคุณจริงไหม แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อ่ะหวังว่าเขาจะรักคุณอย่างที่คุณรักเขานะคะ คุณก็ยังให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยเขานะไม่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณก็ตามนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าจะมีปัญหาละหองละแหง มีความขัดแย้งและเขาก็ไม่พอใจคุณนะคะเหมือนกับว่าคุณนะไปสร้างความรำคาญใจให้กับเขา จะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไปนะคะ หรือเขาอาจจะใช้คำพูดที่ทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าไพ่ใบนี้อาจจะมีการแตกหักกันก็ได้นะคะ ความหวังของคุณนั้น มองว่า มีความว่างเปล่านะ มีความเสียใจเกิดขึ้นมากกว่า แล้วก็สิ่งที่ได้รับ มีความเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นอาจจะตัดความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือคุณเอง อาจจะตัดความสัมพันธ์กับเขาก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการจบแล้วจบเลยนะคะไม่มีการเริ่มต้นใหม่ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคุณจะมีโอกาสใหม่ๆกับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแทนที่นะคะดีกว่าให้โอกาสนั้นสูญเสียไปโดยที่ ไปคบหากับคนที่เขาไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ